ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของญาติโยมทั้งหลาย ซึ่งวันนี้เป็นวันแรม 1 ค่ำเดือน 11 ปีเถาะ เป็นวันออกพรรษา ก็คือเป็นวันที่พระสงฆ์ ท่านได้ ปวารณา เมื่อวานนี้ วันนี้ก็ เป็นวันที่ ภิกษุ จาริกไปพักไปค้างแรมที่อื่นได้ ทางพระวินัยถือว่า ไม่เป็นอาบัติ ดังนั้นอาตมาภาพ ก็จะได้นำธรรมะมาฝากแม่ออกญาติโยมเรา เพื่อที่จะได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ดังพุทธภาษิตที่อาตมายกเป็นหัวข้อ แห่งพระธรรมเทศนาเมื่อสักครู่นี้ว่า สีลังโลเกอนุตตรัง ซึ่งแปลว่าศีลเป็นเยี่ยมในโลก ศีลเป็นของดีเป็นของเยี่ยม เมื่อบุคคลมีศีล ก็จะเกิดความ หนึ่งหลักปกติ มีความปกตินั่งอยู่กับปกตินอนอยู่กับปกติ จะเดินไปไหนมาไหนก็ปกติ เพราะว่าเรามีศีลไม่ได้ไปก่อเวรไม่ได้ไปฆ่าไปตีไม่ได้ไปลักไปขโมย ไม่ได้ประพฤติผิดในบุตรภรรยาสามีคนอื่นไว้ ไม่ได้ไปพูดปดมดเท็จ หรือว่าไม่ได้ไปกินเหล้าเมายาเอะอะอาละวาดที่ไหนไว้ เราอยู่ที่ไหนก็มีความปกติ เนี่ยเรียกว่าศีล สองศีล ก็จะเป็นเหตุให้เรา มีความเย็นใจเย็นอกเย็นใจเมื่อเรามีศีล สามีมีศีลภรรยาก็เย็นใจภรรยามีศีล สามีก็เย็นใจ ลูกมีศีลพ่อแม่ก็เย็นใจ เหล่านี้เป็นต้น นะสามศีลก็จะเป็นเหตุให้เราเนี่ยมีความ ปลอดโปร่งโล่งจิตโล่งใจ หายใจก็สบายมีจิตใจปลอดโปร่งโล่ง เนี่ยท่านว่าอานิสงส์ของศีล และก็ที่อาตมาได้พูดเมื่อสักครู่นี้ ก็ดังที่พระท่านให้ศีลแล้วได้สรุป ศีลว่าสีเลนะสุขติงยันติ ซึ่งแปลว่าศีล เป็นเหตุให้เราได้ไปสู่สุคติ คำว่าไปสู่สุคติก็คือไปสู่ที่ดี ยังบ่ตายก็ไปดีเด้ เช่นว่าไปไสก็ดีคนมีศีล บ่ต้องทุกข์บ่ต้องเดือดร้อน ไปไสก็ดีไปเที่ยวไปเล่นไปการไปงาน ไปที่ไหนก็ดี เนี่ยเรียกว่าไปสู่สุคติไปสู่ที่ดี บ่มีเวรมีภัย สองสีเลนะโภคสัมปทา ศีลเนี่ยเป็นเหตุให้เฮามีโภคทรัพย์ ทรัพย์สมบัติ เพราะฉะนั้นว่าถ้าขาดศีลแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเหตุให้เกิดความเดือดร้อน เดือดร้อนเพราะภัยต่างๆอุทกภัยภัยคือน้ำท่วมน้ำท่วมคืออย่างน้ำท่วมคือกินเหล้าเมายา อุปมาเหมือนกับน้ำท่วม อัคคีภัยภัยคืออย่างภัยคือการสูบการเสพ เกิดไฟไหม้ เนี่ยเพราะฉะนั้น การรักษาศีลเนี่ยเป็นเหตุให้เฮามีโภคทรัพย์บ่ต้องไปจับใจ ในเรื่องการดื่มการกินการเที่ยว การเสพสูบอะไรต่างๆสุดท้ายก็คือสีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลถ้าเฮารักษาดีแล้วย่อม สงบย่อมเย็น หรือว่าเป็นเหตุเป็นพื้นฐานให้ไป ถึงนิพพาน นิพพานหมายถึงความเย็นดับเสียซึ่งกิเลส คือราคะโทสะโมหะ ต่างๆตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นเราท่านควรรักษาศีล ให้บริสุทธิ์ ชำระศีลให้ดีให้บริสุทธิ์ นี่แหละจึงว่าศีลเนี่ยเป็นของดี เฮาก็รักษาไปตามภูมิของเฮา บ่แม่น เฮามาสมาทานกับพระมาพูดกับพระนี่เฮาจะมีศีลเลยบ่แม่นเนี่ย เฮาจะต้องเอาไป วิรัต ตั้งสติเมื่อ เฮามี เหตุจะต้องทำให้ศีลขาด เฮาก็ระลึกถึงศีลได้ว่าโอ้บ่ควรเพราะเฮาสมาทานศีลมาเมื่อกี้บ่เลยเพราะเฮาเป็นชาวพุทธ บ่ควรไปตีไปฆ่าบ่ควรไปลักไปขโมย นี่เรียกว่าศีลหมายถึงวิรัตวิรัตคือข้องดเว้น งดเว้นในขณะที่เฮาเห็น วัตถุเห็นสิ่งที่จะทำผิดศีลเฮาก็มีสตินี่เรียกว่าเป็นเจตนาวิรัต หรือว่าสัมปัตตวิรัต หรือว่า เฮาสมาทานเนี่ย จากพระไปแล้ว มาสมาทาน มาว่าตามพระ เมื่อเฮารู้ เป็นเหตุจะเป็นเหตุให้เฮาขาด ศีลขาดเฮาก็ระลึกได้ว่าเฮานี่มาสมาทานกับพระแล้ว เฮาก็งดเว้น แล้วก็สมุจเฉทวิรัต คืองดเว้นโดยเด็ดขาด จาก ข้อ ศีลต่างๆที่จะทำให้เฮาเศร้าหมอง หรือว่าจะทำให้ศีลขาด อย่างเช่นพระอริยะทั้งหลายเนี่ยท่านจะบ่ ล่วงละเมิดศีล เนี่ยนี่คือศีลเนี่ยเป็นของดีของเยี่ยม และที่นี่ก็จะพูดธรรมะอีกหมวดหนึ่งให้ญาติโยมฟัง ก็คือ เวลาเฮาไปทำการทำงานเวลาเฮาดำเนินชีวิตเนี่ยเฮาจะต้องมีธรรมะสี่ข้อเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งท่านเรียกว่าธรรมะเป็นอุปมาเหมือนกับลิ่มสลักใจหรือเหมือนกับน็อตขันใจของคนไว้หรือเหมือนกับกาว สำหรับติดใจของคนไว้ให้คนนิยมชมชอบเฮา โดยบ่ต้องไปอาศัยนวดเสน่ห์ บ่ต้องไปอาศัยสิ่งอื่นๆนะท่านว่าธรรมะสี่ข้อเนี่ย เป็นธรรมะมงคล เป็นเหตุให้คนอื่นเขาหักเฮา ก็คือสังคหวัตถุสี่ ได้ยินแม่ออกมาเมื่อวานนี่ เราถามหลานเราว่าบักลา โตมาตั้งแต่ภาคใต้ แม่ยาย กำลังเกี่ยวเข่าเอาเข่าขึ้นเล่านี่ สีเข่าให้นี่เอาบ่เอาอีกบ่ว่าซั่น เพราะว่าเราเคยเอาเข่าให้หลานเรา ไปภาคใต้ไปกรีดยางไปนอน เฝ้าสวนปาล์มสวนทุเรียน รับจ้างอยู่ทางภาคใต้ แกก็เลยว่าโอ้ยบ่เอาดอกหน้าบ่เอาดอก เอาเมื่อละเมียข่อยแจกคนอื่นเบิดให้คนนั่นคนนี้กิน หลานเราเว้า เอาไปมาเราก็เลยว่าเลยบ่ได้สีให้จ้อยว่าซั่น พอหลานเราเว้าแบบนั้นว่าซั่นเนี่ยอาตมามาคิดเบิ่งแล้วเนี่ย หลานไผ่เราหรือว่าเมียไอ้ผู้นี้เนี่ยดีเด้ ดี เฮาไปนอนเฝ้าสวนยางสวนปาล์ม อยู่กลางดงกลางป่าหัวเดียวกระเทียมลีบ สิไปอาศัยผู้ใดล่ะคันบ่อาศัยหมู่ เฮ็ดจั่งใดค่อยสิสนิทกันหรือว่า เวลาทุกข์เดือดร้อน เฮ็ดจั่งใดค่อยสิเอิ้นกันซอยหยังได้ ก็เพราะอาศัยความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ตามหลักธรรมที่อาตมาพูดนี่แหละก็คือหนึ่งทาน ทานแปลว่าการให้เนี่ย เฮ็ดจั่งใดเฮาค่อยสิผูกน้ำจิตน้ำใจของหมู่ของพวกเฮ็ดจั่งใดค่อยสิมีหมู่มีพวกตามโบราณอีสานท่าว่า งัวหลายหลักจึงมั่น พี่น้องหลายสั้นจึงดี พี่น้องบ่หลายให้หาสหายมาตืม คันเฮาบ่มีพี่มีน้อง ไปอยู่ภาคใต้ไปอยู่ตรงนั้น อยู่กลางสวน คิดเบิ่งแล้วเมียเราก็สิดีคิด ในทางที่ว่าอยากมีหมู่มีพวกนะ เห็นบ่นิทานเพิ่นยังเว้าไว้ แล้วจังได มีปลา คออยู่ตัวหนึ่ง ค่อยสิได้กินโดน สมัครลูกสะใภ้ พวกผู้หญิงทั้งหลายก็ไป เศรษฐีก็ถามว่าเฮ็ดจังไหนมีปลาคอปลาช่อนอยู่ตัวนึงเนี่ย จึงจะได้กินโดน ผู้หนึ่งก็ว่าเอาไปเฮ็ดปลาล่าไว้ปลาแดกไว้เนี่ยได้กินโดนใส่ออมไว้ <laughs> ใส่ไหไว้ เอาดีผู้อย่างหนึ่งก็ว่าเอาไปย่างไปตากไว้ เนี่ยกินโดน ผู้จังหนึ่งก็ว่าเอาไป แกงดีๆแซ่บๆแล้วก็แจกหมู่ไปเบิดน้ำอ้อมบ้านหมู่นี่ คนทั้งหลายทั้งปวง วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ว่าอย่างไร ผู้ที่เอาไปเฮ็ดปลาแดกไว้ปลาล่าไว้นี่ดี เอาไปใส่อ้อมไว้แต่ว่ากับลังเทือกับบ่แน่นอน เกิดมีอันใดเน่า มันบ่ดีบ่นั่นก็นอนกินหยังกับ อาจจะบ่ได้กินนานกินโดน ผู้ลางคนก็ว่าเอาไปย่างไว้ตากไว้อันนี้ก็อาจจะถูกแมวถูกอันไหนมาลักมาขโมย สัตว์อื่นมาขโมยไปอยู่ไปกิน นะแต่ว่าผู้ที่ว่าเอาแกงแซ่บๆแล้วไปแจกพี่แจกน้อง คนทั้งหลายทั้งปวงบ้านใกล้เรือนเคียงได้อยู่ได้กินเนี่ยเศรษฐีเนี่ยยกให้เป็นลูกไพ่เลย ว่านางคนนี้มีความคิดความเห็นที่ดี ก็เลยถามว่าเป็นหยังเจ้าค่อยเฮ็ดแบบนี้ นางก็เลยว่าอันนี้เป็นอุบาย ให้ คนอื่นเขาหัก ผูกสัมพันธไมตรี เวลาเขามีแนวกินเขาก็มาส่งเขาเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมา แลกกันไปแลกกันมาเนี่ย นี่แหละเพราะฉะนั้นจึงว่า เวลาเขาไปเหตุการณ์เหตุงานทางใดนี่เขาบ่มีหมู่มีพวกเขาก็ พยายาม น้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่จะซอยเหลือซึ่งกันและกัน เขาหยิบยื่นให้มันเป็นความดี เฮ็ดให้คนอื่นเขาหัก เรียกว่าธรรมะข้อที่หนึ่งแหละ ที่จะให้เขาหักเหมือนกับลิ่มตอกสลักใจเขา อันใดก็ตามคันมันหลวมเนี่ยต้องเอาลิ่มเอายังไปตอกสลัก ไว้ ข้อหนึ่งข้อสองก็คือปิยวาจา คำพูดที่มวล ไพเราะก็เป็นเหตุ ให้คนอื่นสัตว์อื่น หัก เห็นบ่ว่าตั้งแต่คน แม้แต่เขาเลี้ยงสุนัขเลี้ยงหยังไว้เนี่ย มันเห็นเขา มีลักษณะเป็นมิตรท่าทางที่ดี มันก็ เข้ามาใกล้เขา ว่าสัตว์ประเภทใดก็ตาม เพราะฉะนั้นการพูดที่ดีการเว้าคำปิยวาจา เป็นสิ่งที่เฮาควรทำ เพราะจะทำให้คนอื่นเขาฮักเฮา ข้อที่สองข้อที่สามก็คืออัตถจริยา ช่วยเหลือประโยชน์ของเขาบ้าง อย่างเช่นเขามีการมีงานเขาก็ไปซอย หยิบซอยจับ ซอยเฮ็ดซอยทำ บ้านงานต่างๆเขามีบุญมีหยังเขาก็ไปซอยเขา มีจิตใจเสียสละ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทำประโยชน์ให้แก่คนอื่น นี่มันก็จะเป็นเหตุให้เขาฮักเขา บ่ว่าหยังคือกันน่ะ นะยิ่งเขาไปอยู่ ในที่เขาบ่รู้จักบ่คุ้นเคยกับคนน่ะ การเสียสละการซอยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีที่จำเป็น ข้อที่สี่ก็คือ สมานัตตตา การวางตนสม่ำเสมอ แม่นพ้อกันตั้งแต่กี้แต่ก่อนหลายปี มาถึงปัจจุบันนี้ก็ ยังพูดยังวางตัวสม่ำเสมอ เคยพูดแบบใดเคยทำแบบใด ไปค้าไปขาย แบบใด เคยพูดเคยหยิบยื่นอะไรให้ ก็ยังวางตนสม่ำเสมอ แม้ว่าตัวเขาเองจะฐานะดี ร่ำรวยขึ้น อะไรขึ้นเขาก็บ่เป็นประเภทคนลืมตัววัวลืมตีนที่เพิ่นพูดไว้ นะก็จะเป็นเหตุให้ คนอื่นเขาฮัก นี่แหละเพราะฉะนั้นก็ขอฝาก เฮาญาติโยม ธรรมะ ในช่วงออกพรรษา ปีนี้ ที่เฮาจะนำไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความดีความงาม แก่ชีวิตของเฮาหนึ่งก็คือศีล ศีลรักษาความปกติทางกายวาจา สองก็คือธรรมะ ซึ่งเรียกว่าสังคหวัตถุสี่ ซึ่งเป็นธรรม ที่อุปมาเหมือนกับลิ่มตอกสลักใจหรือเหมือนกับน็อต ยึดใจเขากาวยึดใจเขา ธรรมะสี่ข้อหนึ่งก็คือการให้ทาน ให้สอง ปิยวาจาพูดคำที่ไพเราะ อ่อนหวาน สามอัตถจริยา ช่วยเหลือประโยชน์เขาบ้าง สี่ก็คือสมานัตตตา ก็คือการประพฤติตนให้สม่ำเสมอ เคยเป็นอย่างไรก็เป็นแบบนั้น นี่เป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ขอฝาก ญาติโยมเราท่านทั้งหลายเพื่อนำไปประพฤติปฏิบัติ ดังนั้นในที่สุดหยุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพก็ขอ อนุโมทนาอำนวยอวยพรอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดถึงทวยเทเวศผู้เรืองศักดา บุญกุศลทั้งหลาย ที่ญาติโยมเราท่านได้ประกอบได้ทำขึ้นในวันนี้ก็ดีที่ผ่านมาก็ดีขอจงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวปัจจัยให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ และปฏิภาณธนสารสมบัติเจริญในหน้าที่การงานในชีวิตครอบครัวโดยทั่วกันจงทุกท่านทุกคนแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้